แม่คะ ถ้าหนูไม่ได้เรียนออนไลน์ หนูจะซ้ำชั้นไหมคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูก เจ๊ ฉันทำงานเสร็จหมดแล้วนะ เดี๋ยวฉันกลับก่อน
จ้า
จ๊ะเอ๋แม่
โอ้ย แม่ตกใจหมดเลยลูก
สวัสดีค่ะแม่
จ้าลูก
แม่คะ พรุ่งนี้ครูให้หยุดเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะแม่
อืม แล้วแม่จะเอาโทรศัพท์ที่ไหนให้หนูเรียนออนไลน์แล้วเนี่ย
แล้วหนูจะทำยังไงดีคะแม่
โอ้ย เดี๋ยวแม่ลองโทรไปปรึกษาครูดูนะลูก แม่ขอโทษด้วยนะ ที่ไม่มีเงินซื้อโทรศัพท์ให้หนูเรียนออนไลน์เลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่
จ้า งั้นเดี๋ยวหนูเข้าไปทำการบ้านก่อนนะลูก
ค่ะแม่
ฮัลโหลค่ะ ครูพงษ์ใช่ไหมคะ
ครับ คุณแม่โทรมามีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีว่าชมัยพรบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนแล้วให้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ
ใช่ครับ พอดีว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้น ทางโรงเรียนเลยให้นักเรียนเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ
อ๋อค่ะ พอดีว่าฉันน่ะไม่มีมือถือให้น้องเรียนออนไลน์สักเครื่องเลยอะค่ะ
ไม่มีสักเครื่องเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ พอดีว่าผมติดธุระอยู่
ค่ะค่ะ หนูทำการบ้านได้ไหมลูก
ได้ค่ะแม่
จ้ะ
แม่คะ ถ้าหนูไม่ได้เรียนออนไลน์ หนูจะซ้ำชั้นไหมคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ลองโทรถามครูอีกทีนะ
ค่ะ
แล้วนี่หนูทำการบ้านเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะแม่
เดี๋ยวหนูเก็บของแล้วก็ไปอาบน้ำก่อนนะลูก
ค่ะแม่
สวัสดีครับคุณแม่
อ๋อสวัสดีค่ะนึกว่าคุณครูจะไม่มาซะแล้วอ่ะ
สวัสดี
ก็ต้องมาสิครับ
อุ้ยฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับคุณแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะผมจะเอาใบงานไปให้เด็กหญิงชมัยพรนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับคุณแม่
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่ครับใบงานของเด็กหญิงชมัยพร
ขอบคุณครูมากนะคะ
ผมอ่ะปรึกษากับผอแล้วนะครับ ถ้าน้องอ่ะส่งใบงานครบก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
จ้า
นี่ครับดินสอและสีครูที่โรงเรียนฝากมาให้อะครับ
ค่ะฝากขอบคุณครูที่โรงเรียนด้วยนะคะขอบคุณคุณครูอีกครั้งนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว คุณแม่นี่สอนน้องมาดีนะครับ เรียนหนังสือก็เก่ง แถมมีน้ำใจอีก
ค่ะขอบคุณมากนะจ๊ะคุณครู
ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจเรียนนะชมัยพร
ค่ะครู
งั้นเดี๋ยวครูขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณครู